สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับผมทุกท่านวันนี้นะครับจะเป็นคลิปที่ต่อจากคลิป ที่ผมนำเสนอกอขนาดกลางนะครับที่มาตั้งเรียงเป็นวงกลมแล้วก็ร้อยเป็นช่อเหมือนพวงมาลัยนะครับผมทุกท่านแล้วก็จะมานำเสนอกอที่ใหญ่ขึ้นมานะครับผมทุกท่านเป็นไซส์แม่พันธุ์นะครับก่อนอื่นก็ เดินดูรอบๆสวนก่อนนะครับผมทุกท่านอันนี้จะจัดฟอร์มสวนไว้หน้าบ้านนะครับผมทุกท่านเพราะว่า จะได้มีมิติที่หลากหลายในการชมบอนนะครับผมเพราะว่าบางคนก็ชอบ จัดสวนนะครับผมทุกท่านเป็นรูปแบบนั้นรูปแบบนี้นะครับผมจะได้ มีมุมมองที่หลากหลายนั่นเองนะครับผมทุกท่านฉะนั้นใครที่ชอบบอนสีก็ อยากได้หลายๆสีนะครับไปตั้งไปเรียงสลับกันเหมือนที่ผมทำอยู่นี้ก็ เหมาะเลยนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับก็มี ไซส์ใหญ่ๆนะครับมาให้ทุกท่านนั้นได้เลือกได้ชมกันนะครับไปเริ่มต้นกัน บอนสีกอขนาดไม่แพงมากนักก่อนนะครับ สำหรับวันนี้นะครับผมมาเริ่มต้นกันที่บอนสีหงสุวรรณนะครับเป็นต้นที่ค่อนข้างที่จะใหญ่มากๆนะครับผมสำหรับต้นนี้นะครับเป็น ต้นแม่พันธุ์นะครับผมท่านใบ ใหญ่ประมาณ2ฝ่ามือก็ได้นะครับผมท่านนี่ครับสำหรับฝ่ามือผู้หญิงก็ได้ประมาณ2ฝ่ามือนะครับผมท่านกระถางนี้นะครับผมบอนสีหงสุวรรณใบค่อนข้างที่จะใหญ่และก็สวยนะครับสำหรับบอนสีหงสุวรรณกระถางนี้นะครับมีประมาณ 4-5 ต้นนะครับแต่ว่าได้ต้นค่อนข้างที่จะใหญ่แล้วครับผมเป็นฟอร์มกอแบบธรรมชาตินะครับกระถางนี้จะขายอยู่ที่550รวมส่งนะครับนี่ครับจำนวนต้นของเพื่อนนะครับผมมีประมาณ5ต้นนะครับรวมทั้งหน่อที่แทรกขึ้นมาระหว่างต้นหลักนะครับผมท่านติดกันเลยนะครับผมทุกท่าน สำหรับคนที่ชอบต้นใหญ่ๆไซส์แม่พันธุ์นะครับมาเริ่มต้นกันที่กระถางแรกกันนะครับ มาต่อกันที่บอนสีฮกหลงกันดีกว่านะครับผมท่านกอนี้นะครับเป็นกอที่ได้หลายต้นและก็เป็นกอใหญ่มากๆเลยนะครับผมสำหรับกอนี้นะครับผมจะขายอยู่ที่900รวมส่งนะครับผมอยู่ในกระถาง30เซนเลยนะครับผม ได้เป็นกอแน่นมากๆเลยนะครับผม สำหรับกระถางนี้นะครับผมได้ประมาณ30ต้นนะครับผมท่านนี่ครับเดี๋ยวดูอีกฝั่งหนึ่งนะครับเพื่อเป็นการ ประกอบการตัดสินใจนะครับผมนี่ครับอีกฝั่งหนึ่งนะครับผมทุกท่านแน่นมากๆเลยนะครับสำหรับกอนี้เป็นกอแบบธรรมชาติแบบกออัดแน่นไปด้วยหน่อนะครับที่ได้ไปก็สามารถที่จะไปปั้นต่อได้เลยนะครับผมทุกท่านเพราะว่ามันมีหัว เยอะนะครับผมทุกท่านสำหรับกอนี้นะครับ ไปต่อกันที่ไม้พื้นใบสีแดงกันบ้างนะครับทางฝั่งนี้นะครับผมทุกท่านกระถางนี้นะครับผมเป็นใบค่อนข้างที่จะใหญ่มากๆนะครับผมทุกท่านมาดูกันนะครับถึงรายละเอียดเป็น นี่ครับสำหรับกระถางนี้นะครับผมมีความพิเศษตรงที่ได้แบบไซส์อลังการงานสร้างงานใหญ่ๆนะครับผมทุกท่านสำหรับกระถางนี้นะครับผมได้กอใหญ่มากๆนะครับผมทุกท่านได้ใบใหญ่ประมาณล้นฝ่ามือนะครับจะขายอยู่ที่900รวมส่งนะครับผมทุกท่านกระถางนี้มีจำนวนต้นอยู่ที่สำหรับกระถางนี้นะครับอัดแน่นไปด้วยลำต้นนะครับมีประมาณ10กว่าต้นนะครับผมทุกท่าน นี่ครับแถมมีหน่อน้อยงอกขึ้นมาอีกนะครับข้างๆแบบนี้เลยนะครับผมนี่เหมาะสำหรับคนที่ชอบไม้ไซส์อลังการนะครับอันนี้เป็น พญาฮองเฮานะครับผมท่านไม่ใช่ฮองเฮาธรรมดานะครับเพราะว่าต้นใหญ่จริงๆนะครับผมท่าน นี่ครับผมหยิบกระถางละ600นะครับเพื่อมาเปรียบเทียบให้ดูนะครับผมท่านเห็นบ่ครับ นี่ฟอร์ม600อันนี้ฟอร์ม900นะครับผมใครที่ชอบต้นใหญ่ๆแบบ ไซส์อลังการนะครับผมอยู่ในกระถาง15เลยนะครับผมสำหรับกระถางนี่ถือว่า เป็นสุดยอดของอีกต้นหนึ่งที่ใบใหญ่นะครับผมทุกท่านอันนี้กระถาง12นะครับผมทุกท่านนี่เปรียบเทียบให้เบิ่งแบบนี้เลยนะครับผมว่าใหญ่จริงๆนะครับผม มาต่อกันที่บอนสีท้าวพันตากันนะครับผมสำหรับบอนสีท้าวพันตา กระถางนี้ก็ยังว่างอยู่เด้อครับผมสำหรับคนที่ชอบไม้ใบใหญ่ๆนะครับผมทุกท่านใบเท่าฝ่ามือนะครับกระถางนี้จะขายอยู่ที่900รวมส่งนะครับ ได้จำนวนต้นเยอะมากๆนะครับผมสำหรับกระถางนี้ได้20กว่าต้นเลยนะครับพาไปดูจำนวนต้นของเพิ่น สำหรับกระถางนี้นะครับผมอัดแน่นไปด้วยหน่อและลำต้นนะครับผมท่านเพิ่นงอกหน่อขึ้นเพียบเลยนะครับผมเจอฝนเข้าไปวันก่อนยิ่งงอกเพิ่มอีกนะครับผมทุกท่านไม้ลักษณะอย่างนี้นะครับผมจะเป็นไม้ชุดหัวค่อนข้างที่จะใหญ่นะครับผมทุกท่าน ผมว่ามีประมาณ30ต้นผุละนะครับผมถ้านับจริงๆนะครับ นี่ครับหมุนมาดูอีกฝั่งนึงนะครับผมทุกท่านนี่ครับแน่นจริงๆนะครับสำหรับกอนี้แนะนำเลยนะครับใครที่อยากได้ท้าวพันตานะครับ ส่วนพญาพันวังนั้นลูกค้าเพิ่นรับไปแล้วนะครับที่ทำคลิปคู่กันวันก่อนนะครับผม ดูไปเรื่อยๆแล้วกันนะครับชอบกอไหนเป็นพิเศษก็ค่อยระบุมาแล้วกันนะครับผม ทุกท่านนั้นมาชมฝั่งนี้กันบ้างนะครับผมทุกท่านสำหรับฝั่งนี้นะครับผม นี่ครับจะนำเสนอบอนสีหกลงกระถางนี่นะครับผมจะขายอยู่ที่600รวมส่งนะครับกระถางนี่ค่อนข้างที่จะกัดสีสวยแล้วนะครับผมทุกท่านเป็นใบชมพูค่อนข้างที่จะเกือบทุกใบแล้วนะครับผมทุกท่านแล้วก็มีการกลายด้วยนะครับสำหรับใบนี้นะครับผม นี่ครับการกลายของเพื่อนนั่นก็คือ ลักษณะของไม้กลายไม้แผงตามธรรมชาติของเขานะครับเป็นสีสันเป็นเอกลักษณ์นะครับผมทุกท่านถือว่าเป็นเรื่องธรรมดานะครับผมทุกท่านสำหรับกระถางนี้นะครับผมเดี๋ยวให้ดูจำนวนต้นของเพื่อนนะครับ นี่ครับสำหรับกระถางนี้นะครับมีจำนวนต้นประมาณ10กว่าต้นนะครับผมทุกท่าน นี่ครับประมาณ10กว่าต้นแต่ว่าได้ต้นใหญ่นะครับผมทุกท่านนี่มียอดแทงขึ้นกัดสีชมพูเลยแล้วแบบนี้นะครับผมทุกท่านนะเอาเป็นว่าถ้าใครชอบกระถางไหนเป็นพิเศษก็ขอดูรูปเพิ่มเติมได้นะครับผมทุกท่าน นี่ครับบอนใหญ่ๆนั้นจะค่อยๆทยอยลงไปให้ทุกท่านนั้นได้ชมเรื่อยๆเด้อครับผมทุกท่านเพราะว่า คลิปจะได้บ่ยาวเกินไปนะครับผมทุกท่านจะได้ดูไปว่าชอบกอไหนนะครับสำหรับคลิปนี้ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ให้การสนับสนุนและมารับชมเจอกันคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกท่านนะครับ